ใช่ ใช่ อ่า กรีดยาง อันนี้บ่ได้กรีดกี่วันแล้วนี่ แต่แต่ว่าบ่ได้กรีดเนาะ
ตัวนี่กรีดลายพุ่นครับ
อ๋อฝั่งหนึ่ง
ครับ
แบ่งสองฝั่งเลย
ครับ
อ๋อพันกว่าต้นแบ่งเป็นสองฝั่ง สลับคืนเนาะ
ครับ
สลับคืน
จะได้ยัง
อืมฝน บางทีมันฝนมันงองแงไม่ว่ากัน ถ้าบ่มีฝนก็บ่มีน้ำยางก็บ่ออกมันอันเดียวกันนั่นน่ะ
ครับ
ต้องการฝนที่สุด
โอ้นี่ตายตาย ตายกลางแล้วครับนี่
อืม
หนึ่งกลางแล้ว
ตายหนึ่งเนาะกลาง เดี๋ยวจะเอาน้ำยามันมาใส่
ปอซื้อได้ซื้อโดสดีกว่าปอ
เอออันนี้นี่ถ้าบ่ดึงวันหน้าเนี่ยแพทย์เต็มสวนจะแก้ยากกันเนี่ยยานี่
นี่เขาต้องเจพานี่เจ็ดเมตรครับอันเดี๋ยวมันก็ลามไปต้นอื่นครับ
อะไรเออเช็ดเลย
จะเช็ดเช็ดแล้วเขาไปตีต้นอื่นมันจะ
ใช่ละ
เชื้อโรคมันจะ บดบดลามใส่กันครับ
ช่วงนี้บ่ต้อง บ่ต้องถ้าบ่นี่มันมีน้ำยางออกก็บ่ต้องเนี่ย เนี่ยสองแผลเนอะ
ครับ
เพราะแค่แผลเดียวก็ยังจะเลี้ยงตัวบุกุ้มละ สองถ้วย
มันก็คัดหน่อยครับ
อืม มันต้องเนี่ยกลางคืนเนาะอากาศเย็น อากาศเริ่มร้อนก็บ่ใครออก
ครับก็ เราต้องแย่งแย่งใช้ผลนะป่อ
เอยานี่เขาจ้างคนมาจ่วยลกบ่ดีว่ะ ถ้าพ่นมันก็ ฮะ ต้องดึงอ่ะ
วันนั้นพวกผมพวกผมเอาไม้ฟาดแล้วก็เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดครั้งหนึ่งนะพ่อ แล้วมันขึ้นมาสูงขนาดนี้นะฝนลงมาก็ขึ้นนะครับ
มันสวยเนาะ
ว่า เขาเอา รถน้องนะ
อุปกรณ์พ่น เออจานเดียวพอซื้อยาให้ อากาศต้นนี้บ่ได้กรีดหลายวันแล้วนี่เนาะ
ต้นไหนครับ
ตัวนี้
ก็ เว้นแต่คืนเองครับ
ตั้งแต่ผล เนี่ย
ครับ
เว้นหนึ่งคืน
ก็แต่ว่ากรีดต้นงานปุ้นแล้วก็
อืม
วันนี้แต่คืนไม่ได้มากรีดนี่มันก็
อ๋อ สลับวันเว้นวันเนาะ
ครับ
วันเว้นวันส่วนนี้กรีดเว้นวัน
บางต้นก็ได้เยอะบางต้นก็ได้น้อยน้อย
ต้องใส่ปุ๋ยเพิ่มบ่อัน
ถ้าใส่นี่หนูว่า หวานไหมเราเอาหญ้านี้ฆ่าเสร็จแล้วก็ตอนนี้
หวานมันก็ขึ้นยาหมดหรอ
มันบอกขึ้นเลยเจ้าเดี๋ยวเขาก็เอายาฆ่าหญ้าพ่นอันนี้ให้กัน
ก็ได้แต่ว่าต้อง ยาที่ต้องมาฆ่าแล้วนี่เดี๋ยวปอจะซื้อยามา
อ๋อ ซื้อยามาเลยเจ้า
มาฮื้อละเอา
เพราะว่าเครื่องพ่นน้องมีอยู่
เออจะอันนี้บ่ไหวอันนี้วันหน้าเต็มสวนแก้ยากแต่ก่อนมีน้อยเดียวเนาะ
เพราะว่าตัด เจ้าตัดนี่มันมันก็ออกไง มันออกน้อยๆอย่างเดียว
ถ้าถ้า ถ้าถอนได้นี่ดีที่สุดเนาะเขาซ้ำถอนมาได้
ถอนเนี่ยมันใช้เวลามันช้า มันต้องใช้เวลานาน ถอนมันก็ใกล้เหมือนกันนะต่อเพราะว่ารากมันเนี่ย
ถอนก็ต้องดึงรากออกกะ กำลังไหล
เมื่อวานฉีดข้างล่างก็นึกว่าจะไม่ได้แล้วนะ หยิบปุ๊บฝนมาฟ้าร้องโอ้โหวิ่งฉีดเสร็จก็วิ่งหยอดน้ำกรดเลย ก็นึกว่าจะไม่ได้แล้วฮะ
ต้องแย่งกับฝนเนาะ
หาแย่งกับฝน
แย่งกับฝน
เนี่ยที่มันเข้าแกนเพราะบางทีมันเปลือกสองถ้าของอันเก่าอ่ะมันจะเป็นแบบนี้นะ
อืมก็ต้องระวัง
เรามาถึงเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้มันก็มามันก็โดน
อืม
อันนี้ก็ใกล้สุดละ อีกปีนี้ปีอีกช่วงนี้เองหน่อยเราก็ได้เก็บแบบเนี่ย จนสุดข้างล่างละ แล้วพ่อเดี๋ยว รอบหน้าถ้าพ่อมาพ่อเอาลวดให้หน่อยนะคะ เพราะลวดเก่ามันชอบขาดนะขาดวันนั้นตก ว่ามันเต็มบางทีเราก็ ปรับไม่ได้ เนี่ยถ้าหน้าเก่าเขาสวยเราก็สวย มันก็จะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่
นี่เพิ่งมาเหรอ
มาแต่เช้าเจ็ดโมงแล้วค่ะ
กรีดได้ถึงครึ่งนี้ยังนี่
เหลืออีก
ฮะ
เหลืออีกสองแถวก็เสร็จครึ่งละ
อ๋อกำเดียวจะหยอดยาอะไร
ไม่มามาถึงเมื่อวาน อันนี้เดี๋ยวเรากินแล้วก็ถ้ามีแดดเราก็พักสักชั่วโมงสองชั่วโมงค่อยมาหยอด
อ๋อ กลับบ้านก่อน
เจ้า
นายสู่เอารถอย่างมานี่
มอเตอร์ไซค์ค่ะ
อ๋อ
เพราะเมื่อวานนั้นฝนมันไล่ไง
อืม
กรีดเสร็จแล้วก็ วิ่งตาม หยอดตามเพราะว่าน้ำยางบางต้นยังไหลไม่เยอะเลย เสียดายน้ำยางเมื่อวานอ่ะ
ไม่หมาลวดนะ
อะไร ลวดเหรอ บอกพ่อแล้ว บอกพ่อซื้อ
ช่วงนี้บ่ต้องเปิดไมเนอร์ ใจแผลเก่าปอละเนอร์เพราะว่ามันสู้บ่ได้แล้ว
จริงๆหญ้าวันนี้มันทำ
ฮะ นึกว่ามีมีคนฮับเป็นวันปอจะจ้างเป็นวันนี่ คือมันลกทิ้งนี่
เป็นวันนี้ยุคก้าบ้านเขาก็ไม่ให้ถ้าลูกเป็นวันนี้
ตอนไหน
ผมก็ประมาณ ก็ไม่ได้ถามประมาณสองร้อย
จะต้องเอาลูกบ้านพุ่นมากะ
มันต้องลูกบ้านหลวงมาค่ะท่าน
ต้องได้เลี้ยงเข้าเขากะ
ก็ต้องได้เลี้ยงอยู่แล้ว
ฮะ
เลี้ยงจากกับข้าวข้าวเขาก็ห่อมาแล้วก็ซื้อกับข้าวมาเนี่ย
ถ้าอันนี้ปออยากจ้างจะอันหอก จ้างเป็นวันลกหน่อมันมัน ถ้ายามันแป้งนะลูก
ยาหกร้อย
เออมัน
หกร้อยมันก็ได้
ไออัน
เต็มสวนแล้วมั้งเพราะระหว่างจ้างคนกับหนูอ่ะเอาสามี
แกแกนร้อนหนึ่งกุ้มก่อนนี่
ทำเนี่ยนี่มันกว้างเนาะ
ฮะ เออ
มันลามไปเรื่อยๆนู่นน่ะ
นั่นแหละวันหน้าจะแทนที่จะหนึ่งแกนร้อนกลายเป็นสิบแกนร้อนเลยนั่น
อันนี้ประมาณสองสองกิโลกิโลกว่านี่แหละ
อ่าจะอันเดียวปอจะเอาให้พ่นเนาะอันนอ
ค่ะเพราะว่าจ้างคนหนูว่าหมดเยอะกว่านะ
ถ้าถ้าพ่นนี่แต่ว่าจ้างคนมันจ้างครั้งเดียวจบเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าพ่นนี่พ่นตลอดอ่ะอ่ะไม่เป็นอย่างได้พ่น พ่นก่อนนอ
จ้างมันก็ไม่เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็ออกอยู่แหละพ่อ พ่นก็เหมือนกันนั่นแหละแต่พ่นมันจะได้นานกว่าไง
พ่นมันจะกระทบยางก็ฮะ ก็ลองดู ถ้าน้ำน้ำยางสะดุด
ไม่ น่าจะไม่มั้งคะพ่อ มันก็ไม่แน่เพราะว่าอันนี้มันรากฝอยมันออกข้างบนเยอะเกินเนาะ
นั่นที ดีอย่างเสียอย่างจะเอายังไงจะพ่นไหมพ่นน้ำยางสะดุดเงินเงินก็หายเป็นหมื่น
มันก็มันอยู่ที่พ่อนั่นแหละว่าถ้าจะจ้างลกก็ลกจะจ้างพ่นก็พ่น ลกคนหนูก็มาช่วยอยู่
เออเนาะ
ค่ะลกก็ต้องแต่มันก็จะหมดงบเยอะกว่าที่เราพ่นเลยกัน
ก็สัก
ก็พ่อคิดดูวันละสามร้อย แต่ค่าน้ำมันรถไปมาอีกเราก็
อืมต้องไปส่งเขา
ใช่มารับแล้วก็มาส่งมันก็ไม่ใช่ใกล้ๆนะ
พ่อเอาแบบนี้ไหมเดี๋ยวพ่อบอกพี่ปันมาสักเครื่องนึง สักสองเครื่องผมเครื่องนึง มาตัดดีกว่าถ้าเอา เอายามาพ่นเนี่ยเดี๋ยวเป็น
ตัดนี่มันก็โป่งโป่งพออย่างนั้นเขาก็ตัดแล้วพอมันก็โป่งออกตัด
ตัดบ่มีประโยชน์หรอก ตัดไม่มีประโยชน์ ให้ทางเลือกสองอัน ระหว่างถอนกับ ฆ่าหญ้าแค่นั้นอ่ะ
แต่หนูว่าฆ่าดีกว่า
ก็ได้
แต่ความคิดหนูนะ
แต่
ตอนนี้แต่มันคือปัญหาคือว่า เราต้องไปรับไปส่งแล้วมันไกลแล้วค่าน้ำมันเราไปมาอีกแล้วค่าจ้างเขาอีกหนูงบเยอะนะ
แวนโค้งอ่ะมีไหม
มันโค้งเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ไม่ค่อยมีคน
เหรอ ไม่มีคนรับจ้างนะ
เราก็ไม่ไม่รู้จักด้วย
อืมไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นฆ่าเลยก็ได้อ่ะลองฆ่าดู
รู้จักแต่บ้านดอยมันไปไกลเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลอง ฆ่าวันนี้เลยไหมเอาไหม
วันนี้
วันวันนี้พรุ่งนี้เลยเนอะ เดี๋ยวยาอยู่หลังรถพ่อละเดี๋ยวเอายามาเลยยาฆ่าหญ้าน่ะ
ขาดต้องวันนี้น่าจะไม่ทันบ้างเพราะว่าเครื่อง
พรุ่งพรุ่งนี้ก็ได้
เวิร์กมันต้องชาร์จแบตไง มันต้องชาร์จแบตก่อน
อ๋อ
ถ้ามันไม่มีแบตมันก็ไม่ได้
โอเคพรุ่งนี้ก็ตามใจนะ
ค่ะ
อ่ะอย่างนั้นก็ได้เอาตกลงค่า กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามแก่ทางรายการด้วยนะครับผม
ดูจองโทรศัพท์ก็ได้ขึ้นนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ